พุทธกับควอนตัมใครก็ตามที่ศึกษาทฤษฎีควอนตัมแล้วไม่แสดงอาการตกใจคงเป็นเพราะเขาไม่เข้าใจมันนิวโบครั้งหนึ่งนะครับนักฟิทยาศาสตร์ค้นพบว่าาตาชนิดต่างๆในจักรวาลมีที่มาจากอนุภาคพื้นฐานตัวเดียวกันนั่นก็คือโปรโตอนครับจำนวนโปรโตอนที่ไม่เท่ากันทำให้เกิดเป็นธาตุนานาชนิดเช่นไฮโดรเจน เป็นธาตุที่มีมากที่สุดในจักรวาลเพราะมีโปรโตอนเพียงหนึ่งตัวไฮโดรเจนสองอะตอมรวมเป็นฮีเรียมโปรโตอนรวมกัน6ตัวเป็นธาตุคาร์บอน8ตัวก็จะออกมาเป็นออกซิเจนซึ่งโปรโตอนของธาตุทุกชนิดเหมือนกันทุกๆประการเลยเพียงแต่้าจํานวนไม่เท่ากันนะครับมันก็จะทําให้เกิดเป็นธาตุที่แสดงคุณสมบัติแตกต่างกันออกมาเช่นประลอดมีโปรโตอนอยู่ทั้งหมด80ตัวทองคํามี79ตัว ถ้าเราสามารถที่จะนำโปรตอนออกจากปลอดนะครับได้หนึ่งตัวนั่นหมายความว่าเราก็จะได้ปลอดที่แปลงล่างออกมาเป็นทองคำนั่นเองครับปัจจุบันนะครับนักฟิสยาศาสตร์ค้นพบไปถึงทฤษฎีซูเปอร์สตริงที่บอกว่าแท้จริงแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลมีจุดเริ่มต้นเหมือนเหมือนกันนั่นก็คือการสั่นของเส้นเชือกที่เล็กมากๆจังหวะการสั่นออกมาทำให้การสร้างพลังงานเป็นรูปคลอก อิเล็ก t รอนโปรตอนนิวตรอนชื่อต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงสมมติบัญญัติความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างในเหมือนกันดังนั้นการค้นพบในระดับสตริงจะพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลไม่มีอะไรเลยเป็นเพียงการสั่นแล้วการสั่นนั้นทำให้เกิดรูปต่างๆขึ้นมานักฟิสิกส์ทุกวันนี้นะครับยังรู้สึกพิศวงกับการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในอะตอม มันสามารถที่จะเคลื่อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งภายในอะตอมได้อย่างฉับพลันเลยละครับโดยไม่ต้องผ่านพื้นที่ว่างหรือระยะทางภายในนั้นเลยเช่นมันสามารถที่จะหายตัวจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวาได้อย่างฉับพลันในปัจจุบันขณะเดียวกันนั่นหมายความว่าการเคลื่อนที่ของมันไม่ได้ใช้เวลา แล้วก็ระยะทางใดๆเลยนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับมันก็จะไปขัดแย้งกับทฤษฎีสัมพันธภาพทําให้ทฤษฎีสัมพันธภาพนะครับไม่สามารถที่จะนํามาอธิบายในระดับอะตอมได้เลยทฤษฎีที่ดีกว่าในการที่จะอธิบายก็คือทฤษฎีควอนตัมนะครับซึ่งสามารถที่จะอธิบายพฤติกรรมของอนุภาคเล็กๆมากๆนะครับที่มีความประหลาดและก็มหัศจรรย์ราวกับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นปรากฏการณ์ทางทฤษฎีควอนตัมหลายๆอย่างจะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่า เหนือธรรมชาติในปัจจุบันจอห์นนิวโบรนะครับนักฟิสิกส์ผู้ค้นพบความลับของอะตอมนะครับได้บอกว่าใครนะครับที่ศึกษาทฤษฎีควอนตมัมแล้วไม่แสดงอาการตกใจคงเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจมันนั่นเองครับเพราะลำพังแค่อิเล็กตรอนหายตัวไปมาได้แล้วนั้นหรือมีเพียงหนึ่งตัวแต่ปรากฏอยู่พร้อมกันทั้งสองหนสองแห่งในอะตอมเดียวกันก็สร้างความประหลาดให้กับนักวิทยาศาสตร์เหลือคนาไอส์สไตน์บอกว่านะครับมันทำตัวเหมือนปีศาจ นิวโบนะครับได้บอกต่ออีกนะครับว่าภาษาที่มนุษย์ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นไม่สามารถที่จะนำมาอธิบายถึงลักษณะของอิเล็กตรอนให้เข้าใจได้เป็นสภาวะที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดดิชาร์ดไฟแมนนักฟิสิกส์ชื่อดังนะครับเขาได้บอกว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าใจทฤษฎีคอนตัมอย่างแท้จริงเพราะทฤษฎีนี้อธิบายธรรมชาติไว้อย่างน่าประหลาดมากจนเกิดเป็นสามัญสำนึกของมนุษย์ นักฟิสิกส์ศาสตร์ยอมรับนะครับว่าทฤษฎีคอนตั้มส,สร้างประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติอย่างมากที่สุดเท่าที่โลกเคยค้นพบมาเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงในปัจจุบันในทุกๆแขนงแต่ก็เข้าใจยากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักฟิสิกส์ที่เชื่อมั่นในกฎของนิวตันจนมีคำกล่าวนะครับว่าการสอนทฤษฎีคอนตัมให้กับคนที่ไม่รู้อะไรเลยยังจะเข้าใจง่ายมากกว่าการไปอธิบายให้นักฟิสิกส์กลศาสตร์ฟัง เช่นเดียวกับในทางพุทธศาสนาพระอาจารย์จะรู้สึกว่าการสอนวิปัสสนากรรมฐานให้กับคนที่ไม่รู้อะไรเลยจะเข้าใจง่ายกว่าคนที่รู้มากนั่นเองครับการเรียนรู้ทางจินตมยปัญญาและสุตมยปัญญามามากๆนะครับบางครั้งกลับไปเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุภาวนามยปัญญาในทางพุทธศาสนาเรียกว่าปริยัตปฏิบัติ บางครั้งเมื่อเราศึกษาแบบปริยัติมามากๆนะครับเมื่อเรานําไปปฏิบัติก็จะทําได้ยากเพราะจะมีความสงสัยและชอบเปรียบเทียบกับปริยัติที่เคยริ่าเรียนมาสําหรับไอสไตน์แล้วนะครับมองว่าทฤษฎีควอนตัมเป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่งเท่านั้นที่จะใช้ในการก้าวขึ้นไปสู่ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่กว่าซึ่งเขาเรียกมันว่าทฤษฎีแห่งสรรพสิ่งขณะที่นักวิทยาศาสตร์ กำลังสับสนมึนงงกับเหตุการณ์อันแสนประหลาดจากปรากฏการควอนตัมยูจีนวิกเนอร์นักฟิสิกร์รางวัลโนเบลก็ออกมาบอกให้ความเห็นว่าสติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับการศึกษากลศาสตร์ควอนตัมสติเป็นความจริงขั้นสูงสุดนั่นก็หมายถึงว่าถ้าไม่มีสติรับรู้สิ่งต่างๆก็ไม่มีอยู่จริงดังเช่นที่นิวโบรถามไอสไตน์ว่าถ้าไม่มีมนุษย์จะมีดวงจันทร์หรือไม่ คำตอบในเชิงควอนตั้มก็คือไม่มีในขณะที่ไอน์สไตน์นะครับคานว่าถึงโลกนี้ไม่มีมนุษย์ดวงจันทร์มันก็ลอยเท่งเต่งอยู่ตรงนั้นแหละแต่ในภายหลังนะครับไอน์สไตน์ยอมรับว่าเขาเข้าใจผิดดังนั้นครับการอธิบายในเชิงทฤษฎีควอนตัม้มเมื่อเราเสียชีวิตลงโลกและจักรวาลก็จะหายวับไปทันทีและถ้ามีการเกิดใหม่นะครับจักรวาลใหม่จะเป็นอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับกําลังสติ ซึ่งมันก็ได้สอดคล้องนะครับกับทางพุทธศาสนานะครับว่าความรู้สึกสุดท้ายก่อนเสียชีวิตสําคัญมากๆเพราะจะเป็นตัวกําหนดว่าจะได้ไปเกิดในภพภูมิแห่งหตนตําบลใดดังนั้นนะครับการเฝ้าผู้ป่วยหนักในการใกล้เสียชีวิตไม่ควรที่จะไปริ่มให้หรือทําให้ผู้ป่วยจิตตกถ้าผู้ป่วยไม่เคยฝึกเจริญสติวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเปิดบทสวดในศาสนาของผู้ป่วยให้ฟังจนเกิดสมาธิ และจากไปณปัจจุบันขณะนั้นแต่ถ้าผู้ป่วยไม่เชื่อและไม่สนใจในศาสนามาก่อนเป็นเรื่องอันตรายมากๆครับเพราะจะไปแบบอวิชาศาสท,ทุกศาสตร์บนโลกใบนี้แม้ให้เรียนจนจบปริญญาเอกก็ไม่มีประโยชน์ใดๆดเลยในช่วงท้ายของชีวิตศาสตร์ที่จะได้ใช้จนถึงเสี่ยววินาีีสุดท้ายของชีวิตตลอดไปจนถึงพบภูมิหน้าก็คือศาสนศาสตร์จิตของผู้ศรัทธาในศาสนาจะนิ่งและสงบ ขณะกำลังจะสิ้นใจสิ่งที่มนุษย์เห็นด้วยประสาทสัมผัสมีอยู่เฉพาะในช่วงที่คลื่นแสงนี้เท่านั้นเช่นการเห็นช้างถ้าตามนุษย์สามารถเห็นในช่วงของคลื่นความถี่เอ็กซเรย์แทนที่จะเป็นคลื่นความถี่สีในปัจจุบันก็จะทำให้ภาพของช้างที่เราเห็นนะครับรวมไปถึงสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ในจักรวาลต่างไปจากปัจจุบันมากๆในทางควอนตัมก็ได้บอกนะครับว่า จักรวาลแต่ละจักรวาลจะมีลักษณะเหมือนจริงตามที่สติรับรู้ซึ่งมีชีวิตในแต่ละจักรวาลก็จะบอกว่าตัวของตัวเองนั้นเป็นของจริงจักรวาลอื่นเป็นแค่มายาเช่นเดียวกับที่เราบอกว่าโลกคือของจริงสวรรค์นรกเป็นเรื่องของการแต่งขึ้นสำหรับสิ่งมีชีวิตในนรกก็จะยืนยันว่าจักรวาลของตนคือของจริงโลกหรือสวรรค์เป็นเพียงจินตนาการ ความจริงแล้วนะครับทั้ง3จักรวาลนี้เกิดขึ้นจริงและทับซ้อนกันอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันเลยเพียงแต่ขึ้นความถี่ต่างกันและกําลังสติข,ของสิ่งมีชีวิตในแต่ละจักรวาลรับได้เฉพาะช่วงความถี่นั้นจึงรับรู้แต่เรื่องราวของจักรวาลน,นั้นหรือจะสรุปง่ายๆนะครับว่าจักรวาลมีตัวตนขึ้นมาก็เพราะมันถูกสังเกตหลวงปู่ดูลนตโ,ตโรเคยตอบคาถามนะครับที่ว่าสิ่งต่างๆที่ผู้บรรลุชาน อ้างว่าได้ไปเห็นสวรรค์เห็นนรกบ้างเห็นภูมิต่างๆจริงหรือไม่หลวงปู่นะครับก็ได้ตอบว่าที่เห็นนั้นเขาก็เห็นจริงๆนั่นแหละแต่สิ่งที่ถูกเห็นไม่จริงซึ่งคําตอบนี้นะครับตรงกับการอธิบายของไฮเซนเบิร์กผู้วางาาวารากฐานทฤษฎีคอนตั้มว่าปรากฏการณ์ที่เห็นเป็นจริงแต่โลกที่ถูกเห็นนั้นไม่ใช่ของจริงเหตุที่ไม่จริงเพราะมันสามารถแปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ไม่มีความแน่นอนใดๆเลยเช่นเดียวกับไอสไตน์ครับที่บอกว่าความจริงเป็นภาพมายาแต่เป็นภาพมายาที่คงอยู่นานหน่อยก็เท่านั้นครับเซอร์อาร์เธอร์แอ o ดดิงตันนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะเห็นด้วยนะฮะแล้วก็บอกว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในอนาคตจะอยู่ที่การค้นพบระดับอะตอมและนิวเคลียสและเราคิดว่าสิ่งที่กำหนดปรากฏก,การณ์ในระดับนั้นก็คือจิตของเรานั่นเอง ถ้าถามไอสไตน์นะครับว่าเรานั่งจากกรุงเทพไปชนบุรีระยะทาง80กิโลเมตรถามว่ามันเป็น80กิโลเมตรจริงหรือเปล่าเขาก็คงจะตอบว่าระยะทางที่เห็นนั้นเป็นจริงแต่ระยะทางที่ถูกเห็นนั้นไม่ใช่ของจริงนั่นก็หมายความว่าความจริงแล้วระยะทางมันยืดหดได้เพียงแต่ว่าเราวัดได้ระยะทาง80กิโลเมตรเพราะความเร็วของรถยนต์ต่ำมากๆโดยสรุปก็คือนะครับนักฟิสิกส์ในยุคข,ของนิวตัน เชื่อว่าจิตเกิดจากสสารแต่นักวิทยาศาสตร์ในยุคข,ของควอนตัมนั้นบอกว่าสสารเกิดจากจิตเช่นเดียวกับที่ครั้งหนึ่งนะครับนักวิทยาศาสตร์ยุคเก่าเชื่อว่าสสารทําให้เกิดพลังงานแต่ออสต์นะครับเป็นผู้มาเปิดโลกแห่งฟิสิกส์ใหม่ว่าแท้จริงแล้วนะครับพลังงานต่างๆต่างหากที่ทําให้เกิดสสารปรากฏการณ์ก่อนบิ๊กแบงมีแต่พลังงานล้วนสอดคล้องกับคำพีเต๋าที่บอกว่าสรรพสิ่งล้วนเกิดจากความว่างการค้นพบทางฟิสิกส์ใหม่ ก็จะมาตรงกับการค้นพบทางศาสนาตะวันออกที่บอกไว้ก่อนหน้านั้นนับพันพันปีเจโรเบิร์ตออฟเพนไฮเมอร์หัวหน้าโครงการปรามนนของสหรัฐอเมริกาเคยกล่าวไว้ว่ากว่านักฟิสิกส์จะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าทรงพยายามบอกอะไรก็ล่วงเลยมาจนถึงศตวรรษนี้แล้วเช่นเดียวกันฟรีสจอบคาปานักฟิสิกส์ชั้นนำของโลกชาวออสเตรีย ได้เขียนไว้ในหนังสือเตา๋าแห่งฟิสิกส์ของเขานะครับว่าการค้นพบความจริงทางธรรมชาติในศตรวรรษที่21เป็นความรู้ที่มีอยู่แล้วในโลกตะวันออกมานับพันปีแต่อยู่ในรูปของศาสนาคาปาเชื่อว่าถ้ารวมความรู้ทางฟิสิกส์คอนตั้มเข้ากับศาสนาจะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่และสิ่งนั้นนะครับน่าจะเป็นทฤษฎีแห่งสรรพสิ่งที่เอสไต์เพียรพยายามมาทั้งชีวิต ในปัจจุบันนะครับผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกตะวันตกหลายๆคนได้เปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดเช่นสตีเวนซีกันพระเอกนักบูชื่อดังชาวอเมริกันโลบิโต้บักโจนักฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีลิชาร์ดเกียคีนูลีฟโอลิเวอร์สโตนทีน่าเท์เนอร์ซาลอนสโตนไทเกอร์บูสอูมาเทอแมนเป็นต้นครับ เพราะเห็นจึงแตกต่างทฤษฎีของไอน์สไตน์นะครับทำให้โลกรู้ว่ามวลและพลังงานเป็นสิ่งเดียวกันนำไปสู่การค้นพบว่าคลื่นสามารถแสดงคุณสมบัติของอนุภาคและในทางกลับกันนะครับอนุภาคก็สามารถแสดงคุณสมบัติของคลื่นได้เช่นกันเดิมทีแล้วนักฟิสิกศาสตร์คิดว่าคลื่นแสงเท่านั้นที่จะสะท้อนสิ่งต่างๆให้มนุษย์ได้มองเห็นได้จนเมื่อพบว่าความจริงแท้แล้วนะครับ แสงก็มีสมบัติของอนุภาคโฟโตอนนักฟิสิกส์ศาสตร์จึงคิดในทางกลับกันว่าถ้าทดลองนําอิเล็กตรอนที่มีอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับความถี่สูงกว่าแสงมาลองยิงเข้าวัตถุและให้สะท้อนออกมาแทนการใช้แสงจะเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่านะครับคลื่นอิเล็กตรอนทํางานได้ดีกว่าคลื่นแสงเพราะความถี่ที่สูงกว่าภาพที่เห็นสร้างความตกตะลึงให้กับนักฟิสิกสศาสตร์อย่างมาก จากเดิมนะครับการที่ใช้กล้องจุลทรรศแบบคลื่นแสงสามารถส่องดูเชื้อโรคได้ประมาณ500เท่าซึ่งแต่ก่อนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างมากแล้วนะครับจึงคิดว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กทั้งหมดคงมีอยู่แค่นั้นแต่เมื่อนํากล้องจุลทรรศอิเล e ็กตรอนมาส่องดูกลับขยายได้ถึง1ล้านเท่านะครับทําให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างๆขนาดเล็กๆหน้าตาแปลกๆอีกจํานวนมากมายมหาศาลซึ่งถ้าเทียบแล้วนะครับ ตามนุษย์ของเราก็สามารถเห็นความจริงในเพียงหนึ่งในล้านของกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนก็เท่านั้นและความจริงที่กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเห็นก็อาจจะเป็นเพียงหนึ่งในล้านล้านของความจริงทั้งหมดก็เป็นได้นักฟิสิกส์นะครับพยายามค้นหาสิ่งที่เล็กที่สุดในจักรวาลการขยายได้ถึงหนึ่งล้านเท่ายัางห่างไกลจากความเป็นจริงอยู่ยิ่งขยายก็ยิ่งเห็นเหมือนมีโลกอื่นที่ทับซ้อนอยู่โลกของเราอยู่เป็นจำนวนมากหลายๆอนันต์สิ่งมีชีวิตเล็ก ใช้ชีวิตอยู่ตามวิถีของมันแบบที่ตาเราไม่สามารถมองเห็นได้อีกมากมายนับไม่ถ้วนจงม,มีบางคนนะครับจินตนาการไปว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่โลกของเรานะครับจะเป็นเพียงก้อนฝุ่นก้อนหนึ่งที่ปลิวไปมาอยู่ในห้องว่างที่เราเรียกว่าอาวกาศและในห้องนั้นก็ยังมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อาศัยอยู่ซึ่งมนุษย์เราก็เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากๆซึ่งมองเห็นด้วยตาเปล่าไม่เห็นเช่นกันการขยาย ทำให้เห็นสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นน้ำที่ใสบริสุทธิ์ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นเลยถ้านำน้ำหนึ่งหยดมาขยายให้ใหญ่เท่ากับภูเขาก็จะมองเห็นโมเลกุลของน้ำเต็มไปหมดพร้อมทั้งสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากมายนักชีววิทยานะครับพบว่าน้ำเพียงหนึ่งหยดนะครับที่นำมาจากแม่น้ำจะพบโปรโตโซวัวว่ายเล่นอยู่ในนั้นนับล้านตัวเลยทีเดียวจะประหลาดใจแค่ไหนถ้าขณะที่คุณหลับอยู่ตัวของคุณ ถูกย่อให้เล็กลงแล้วตื่นขึ้นมาพบว่าที่นอนของคุณกลายเป็นผืนป่าขนาดใหญ่มหึอมาซึ่งมีสัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนกับตัวอะไรก็ไม่รู้จำนวนมากกว่าสองล้านตัวเราทุกคนกำลังนอนร่วมกับสัตว์นับล้านทั้งคืนแต่ไม่ว่าจะใช้เคลื่นความถี่สูงขนาดไหนขยายได้กี่ล้านเท่าก็ตามภาพที่เห็นก็ยังคงเป็นภาพของจักรวาลน,นี้เพราะแม้ความถี่จะมากกว่าแสง แต่ความเร็วของคลื่นก็ยังเท่ากับความเร็วของแสงอยู่ดีดังนั้นภาพถ่ายเห็นผีเห็นวิญญาณจึงไม่ใช่ภาพจริงเพราะระบบของกล้องถ่ายรูปถูกออกแบบมาสําหรับแสงในมิตินี้เท่านั้นดังนั้นถ้าส่งกล้องออกไปพบสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวดวงอื่นสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะต้องอยู่ในสองพบภูมินี้คือไม่มีมนุษย์ก็เดรัจฉานเพราะแสงจะสะท้อนเข้ากับกล้องเป็นแสงจากมิตินี้เท่านั้น นักวิทยาศาสตร์เคยคิดนะครับว่าสิ่งที่กล้องโทรทัศน์มองเห็นคือทั้งหมดของจักรวาลแต่ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมีเพียง4%อีก96%อยู่ในรูปของสสารมืดและพลังงานมืดซึ่งสะท้อนแสงออกมาไม่ได้เคยมีการใช้กล้องรังสี X ส่องดูจักรวาลภาพที่ได้เป็นคนละเรื่องกับจักรวาลที่เราเคยเห็นกันเลยทีเดียว เหตุที่กล้องจุลทรรศอิเล็กตรอนสามารถมองเห็นภาพได้อย่างละเอียดกว่ากล้องที่ใช้แสงก็เพราะอิเล็กตรอนมีความถี่ที่สูงมากๆทําให้เก็บรายละเอียดได้มากมายแต่ความถี่ของจิตนั้นละเอียดไวและสูงกว่าอิเล็กตรอนเป็นล้ลานๆเท่าพระพุทธองค์ตรัสว่าในชั่วลัดนิ้วมือเดียวหรือช่วเวลาดีดมือเดียวนะครับจิตของเรานั้นเกิดดับนับแสนโกรธขณะดังนั้นถ้าเป็นการเห็นด้วยจิต จะละเอียดยิ่งกว่าการส่องด้วยกล้องชนิดใดๆบนโลกใบนี้แทบจะเทียบกันไม่ได้เลยและจิตจะอยู่เหนือมิติเหนือแสงเหนือการเวลาดังนั้นการเห็นของจิตก็จะสามารถเห็นไปถึงมิติอื่นๆพบพบอื่นๆย้อนอดีตหรือมองไปเห็นในอนาคตก็ได้พุทธศาสนาศึกษาในเรื่องของจิตการค้นพบทางพุทธศาสนาที่แท้จริงจึงไม่ขึ้นอยู่กับการเวลาหรืออาริโก ไม่มีมวลดังนั้นการสะท้อนของจิตไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนตำแหน่งแต่สำหรับอิเล็กตรอนถ้านำไปส่องเพื่อดูสิ่งที่เล็กกว่าหรืออิเล็กตรอนด้วยกันแรงสะท้อนของอิเล็กตรอนจะทำให้สิ่งที่ถูกเห็นนั้นเปลี่ยนตำแหน่งดังนั้นเมื่อแปลเป็นภาพออกมาเราจะฟันธงไม่ได้ว่าอนุภาคขนาดเล็กจะมีตำแหน่งอยู่ตรงนั้นอยู่จริงๆเพราะมันเคลื่อนที่ไปแล้วตอนที่ถูกอิเล็กตรอนวิ่งชนแล้วสะท้อนกลับมาเข้ากล้อง การมองเห็นก็คือการสะท้อนของอนุภาคนั่นเองตาของคนเรามองเห็นก็เพราะโฟตอนของแสงตกกระทบแต่เนื่องจากการทะลุทะลวงของโฟตอนมีน้อยทําให้เราเห็นแต่พื้นผิวของวัตถุในกรณีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าย่านความถี่อื่นเช่นคลื่นเอกซเรย์มีความถี่สูงกว่าแสงถึงห0 0 0 0เท่าทำให้สามารถวิ่งทะลุเข้าไปถึงกระดูกและอวัยวะภายในถ้าดวงตาของเรา รับคลื่นย่านความถี่นี้ได้โลกที่เห็นก็จะเปลี่ยนไปความสวยงามของมนุษย์อาจจะวัดกันที่ความเรียงตัวอย่างสวยงามของกระดูกซี่โครงแทนที่จะเป็นสวดทรงองค์เอวก็เป็นได้พระพุทธองค์นะครับได้ตัดว่าสวรรค์หรือนรกอยู่ที่ตาหูจมูกเพราะทวารทั้งหกนี้เองที่แปลภาพสิ่งที่เห็นให้เป็นมิติต่างๆตามที่เราต้องการ ในมิติของมนุษย์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งมิติของเทวดาก็เป็นอีกแบบหนึ่งของปรมก็เป็นอีกแบบหนึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจที่อยู่ในแต่ละมิติก็จะมองเห็นเฉพาะในส่วนของตนเท่านั้นในความมืดที่ตามองเห็นว่าไม่มีอะไรเมื่อน,นํำกล้องอินฟราเรดซึ่งเป็นคลื่นความถี่แสงที่ตามองไม่เห็นมาสวมใส่เราก็จะพบว่ามองเห็นได้เหมือนกลางวัน แต่สำหรับผู้ที่บรรลุฌานแล้วนะครับก็จะสามารถมองเห็นได้เช่นกันในบางครั้งก็ออกมาในรูปของมิติในบางครั้งก็ออกมาในรูปของนิมิตและโลกียาณยซึ่งต้องระวังเช่นเห็นคนเป็นโครงกระดูกเดินได้หรือเห็นกลางคืนสว่างราวกับเวลากลางวันหรือได้ยินเสียงจากมิติอื่นที่ซ้อนทับเข้ามาเช่นเปรตอสุรกายเห็นปราสาทแก้วบนสวรรค์ เป็นตนต้เมื่อเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อย่าไปยึดติดเพราะเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมก็เพื่อหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารจากภพภูมิเหล่านี้จิตที่ท่องไปในการเวลาจะเหมือนกับการทัวร์ผ่านในภพภูมิต่างๆที่มีเวลาทับซ้อนเลื่อมกับโลกมนุษย์การเดินทางในมิติที่3เช่นเดินทางไปในสวรรค์จะต้องผ่านอายุทยาอ่างทองชยนาทฉันใด การเดินทางในมิติที่4ก็ย่อมต้องผ่านภพภูมิต่างๆชั้นนั้นถ้าขณะนั้นมีจิตที่ตั้งมั่นไม่วันไหวภพภูมิที่เห็นก็จะผ่านเลยไปอย่างรวดเร็วเหมือนอยู่บนรถไฟที่แล่นผ่านตัวเมืองจะต่างกันก็แต่การผ่านเมืองต่างๆในมิติที่สนั้นลักษณะบ้านเรือนผู้คนสิ่งมีชีวิตต่างๆจะไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนภพภูมิต่างๆในมิติอื่น แต่ละเมืองแตกต่างกันเกินกว่าจะบรรยายและบางครั้งอาจจะพบกับเปรตมาขอส่วนบุญเห็นยักษ์มารอสุรกายเห็นนางฟ้าเทวดาปรหมพึงระลึกว่าพบภูมิเหล่านั้นล้วนยังไม่หมดกรรมยังไม่พ้นทุกข์การหลงไปยึดติดมีแต่จะทำให้เสียเวลาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นความจริงที่ค้นพบจากประสาทสัมผัส ดังนั้นถ้าประสาทสัมผัสของมนุษย์เปลี่ยนไปหรือมีเครื่องมือที่ละเอียดขึ้นองค์ความรู้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันถ้าเทียบกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดตาของคนเราก็เห็นได้ประมาณหนึ่งในหนึ่งร้อยเท่านั้นเองแม็กเฟลนักฟิสิกส์ศาสตร์อัจฉริยะผู้ค้นพบทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเรียกคลื่นในช่วงนั้นว่าแสงที่ตามองไม่เห็นยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเป็นการมองเห็นจากอนุภาคที่มีความสามารถในการทะลุทะลวงสูง,สง การจะมองไปถึงใจกลางของโลกไม่ใช่เรื่องยากเลยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ตาเห็นไม่ใช่ความจริงเช่นเหรียญบาทเล็กๆที่เห็นถ้าใช้กล้องกำลังขยายถึง1นึ่งล้านเท่าสองภาพที่ได้ก็จะเหมือนอีกโลกหนึ่งขึ้นมาเลยทีเดียวดังนั้นพื้นที่ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเหมือนกับการเวลาเหรียญบาทที่เราประมาณได้ว่ามีพื้นที่แค่หตารางเซนติเมตรเมื่อขยายหล้านเท่า ก็จะกลายเป็น1ล้านตารางเซนติเมตรขึ้นมาทันทีซึ่งภายในการขยายในมิติที่ <S 2ความจริงแล้วมิติที่4หรือเวลาก็ขยายเช่นกันเช่น1ปีก็ขยายเป็น1 0 0 0 0ปีตามเวลาที่เดินช้าเร็วไม่เท่ากันในแต่ละมิติต่างๆการขยายพื้นที่ทําให้เห็นโลกแตกต่างออกไปฉันใดการขยายเวลาก็จะทําให้เห็นจักรวาลที่แตกต่างออกไปฉันนั้นเช่นกันครับ ถ้ามนุษย์เรานะครับใช้ประสาทสัมผัสของตัวเองเป็นตัววัดก็จะแปลความหมายของพื้นที่และเวลาผิดไปจากความเป็นจริงอย่างมหาศาลเลยความจริงแล้วทั้งสองสิ่งนี้เป็นเรื่องของมายามันพร้อมจะหมดตัวหายไปจนหมดหรือขยายตัวออกไปโดยไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้ลิชาร์ดไฟแมนนะครับนักฟิสิกส์ชื่อดังเคยได้กล่าวยืนยันอย่างหนักแน่นว่าถ้าเราขยายเม็ดฝนเม็ดหนึ่งที่มีขนาดเล็กมากจนเกือบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนั้น เราจะสามารถบรรลุข้อมูลทั้งหมดของหนังสือทุกเล่มที่มีอยู่บนโลกใบนี้ลงไปได้อย่างสบายๆจิตของคนเราก็เช่นกันครับเก็บข้อมูลทั้งชีวิตไว้หมดทุกรายละเอียดนับแต่อยู่ในคันมารดาจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตและไม่ใช่ชาติพบภูมิเดียวด้วยนะครับเรื่องราวนับร้อยนับพันพบภูมิชาติก็จะถูกเก็บไว้ในนั้นด้วยถ้ามีกำลังสติสูงพอที่จะเข้าไปขยายดู จะพบกับความมหาัศจรรย์ว่าข้อมูลมากมายมหาศาลขนาดนี้ไม่น่าจะถูกเก็บไว้ได้และเลือกลังเลสงสัยเรื่องอาจินไตต่างๆเช่นการตายแล้วเกิดกฎแห่งกรรมการระลึกชาติชาติอย่างรู้ไปทันทีในทางพุทธศาสนานะครับเมื่อเกิดปัญญาถึงระดับนี้จะถือว่าบารรลุเข้าสู่ขั้นโสดาบันถ้า DNA คือตัวบันทึกข้อมูลทางพันธุก,กรรมทั้งหมดที่ถูกเก็บไว้ และพร้อมที่จะปล่อยออกมาเรื่อยๆนับแต่วินาทีแรกของชีวิตจนวินาทีสุดท้ายจิตก็คือตัวที่บันทึกข้อมูลทางวิบากกรรมและจะค่อยๆปล่อยพลังงานออกมาตลอดชีวิตเช่นกันจะต่างกันก็ตรงที่ DNA ส่งผลทางกายภาพเช่นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่จิตจะส่งผลทางด้านนามธรรมาความรู้สึกเช่นใจร้อนใจเย็น ใจน้อยใจดีใจร้ายเป็นต้นโดยฝาแฝดแท้จะมีปัจจัยทางกายภาพและ DNA เหมือนกันทุกประการแต่สิ่งที่ต่างกันคือวิบากกรรมภายในจิตใจทุกวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์รู้สึกสนุกกับการค้นหารายละเอียดทางพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่ในยีนและ DNA ซึ่งฟิสิกส์ควอนตัมก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้สามารถวิเคราะห์ดี a ได้อย่างละเอียดจนก็ไปถึงกลไกการทำงานของมันและพบว่า โรคห้ายเกือบทุกโรคล้วนเกี่ยวข้องกับทางกรรมพันธ์แม้แต่บางโรคที่เมื่อก่อนเคยคิดว่าไม่ใช่โรคเช่นโรคประสาทโรคผิวหนังโรคอ้วนโรคมะเร็งผู้ปฏิบัติธรรมที่ฝึกเจริญสติผู้ปฏิบัติธรรมที่ฝึกเจริญสติตรรมส,ตสมาธิจนไวและมีกำลังพอที่จะกำหนดความรู้สึกจนลึกเข้าไปถึงองค์ประกอบของจิตก็จะรู้สึกสนุกสนานกับการค้นหารายละเอียดทางวิบากกรรม ที่ซ่อนอยู่ในจิตด้วยเช่นกันซึ่งมากมายกว่าพัทุกรรมใน d n a เป็นล้านล้านเท่านักวิทยาศาสตร์รู้ว่าการที่คนบางคนเกิดมามีผิวดำก็เพราะมี d n a ที่เป็นองค์ประกอบทางพัทุกรรมทำหน้าที่ในส่วนนี้อยู่เช่นเดียวกันครับนักปฏิบัติธรรมที่บรรลุฌานจะรู้ว่าการที่บางคนเกิดมาจิตใจดำก็เพราะมีเจตสิกที่เป็นองค์ประกอบของวิบากกรรมทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับพูดกับควานตัมสำหรับท่านที่ฟังจบมาจนถึงตรงนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคนที่ยังไม่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการทำคลิปใหม่ๆออกมาสำหรับวันนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ